ใบสปอนเซอร์ไปไหนอะ อ๋อใบสปอนเซอร์ไปไหน ไม่อยู่นานแล้ว
เอาครับมาชมใน quarter ที่ 2 ครับ ออสตาการเจอกับวีอบจ กาญจนบุรีครับ อบจการก็ตอนนี้ก็มีลงมาท่านนายกออสครับท่านนายกธนสิทธิ์จันโสม นี่ครับท่านนายกออสธนสิทธิ์จันโสม
ตอนนี้สักครู่แป๊บนึงครับรอประตูหน่อยนะครับผม ก็ขอบคุณครับผู้สนับสนุนนะครับรายการนี้นะครับ บะหมี่ไวๆนะครับห้างทองเฉลิมพร 5 ABP Import Export นะครับสยามไดมอนด์ซีดจำกัดนะครับ KSY Computer คอกโคไดสนุกเกอร์ขับไทยรุ่งเรืองกาญจนบุรีน้ำดื่มสิงห์นะครับ
ครับผม
เมล็ดพันธุ์ ATS ครับเมล็ดพันธุ์ดร.เป็ก
ครับผม
รถพยาบาลทานตะวัน
ครับผม
เครื่องเสียงอบต.วังด้ง
ครับผม
แล้วก็แฟ้มสตูดิโอ แล้วก็เวอร์ซูดครับ
แล้วขอขอบคุณครับสถานที่อบจ.กาญจนบุรีครับต้องขอขอบพระคุณครับท่านนายแพทย์ประวัติกิจธรรมกุลนิครับนายกอบจ.จังหวัดกาญจนบุรีครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับเอาครับมาชมในเกมที่2ของทั้งสองทีมครับอบจ.การเจอกับอซาการ นะครับเดี๋ยวเราจะเล่นพบกันหมดครับไปกลับก็ คนละ คนละ4แมตช์นะครับเกมละ20 นาทีครับ มาดูนายกออสผู้กองต้น ท่านนายกที่ผมลงไปแล้วครับพิสิทธิ์เขาทำทองแบ็กซ้ายระดับ ทีมชาติไทย เซนเตอร์ ดีครับก็มาดูครับว่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับตอนนี้มีพุ่มกับเติ้ลเล่นกลางกับสจเฮงจากลพบุรี มาดูครับ3แต้มแรกครับใน quarter นี้จะเป็นของใคร ออซาการต้องดูสทสังครับนี่ลงมาบัญชาเกม แพ้มาทั้งคู่ครับนี่
ไม่ต้องย้ำ <laughs> เอาครับตอนนี้ เริ่มเกมครับ
มันอยู่ที่อบจกัน นี่เป็น quarter ครึ่งแรกของคู่นี้ครับมีครึ่งแรกครึ่งหลังด้วยครับวันนี้เล่นกันให้จุโตเต็มๆเลยครับ เราทำความดีด้วยใจครับฟุตบอลการกุศล หาอุปกรณ์กีฬาให้กับอบจไอ้โทษทีให้โรงเรียนในจังหวัดกาญจนบุรี11 โรงเรียน
ครับผมเห็นเด็กดิ
นายกออสธนสิทธิ์จันทร์สม เล็กอบจผู้กำเติ้ลสรายุทธเมฆมังกรผู้กองต้นไหลริมเส้นไปให้ไปมาเล่นหน้าครับตอนนี้เจออบจการเคลียร์ โอ้ถือว่าสูงหนาตัวครับยังยืนได้ดีครับโอ้มันสักครู่ผมตั้งใจจะปั่นครับโดนคานสนั่นเลย ไหลให้มาเก็บได้ของออสตาการ ต้องขอขอบคุณครับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับที่มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ ภูมิกับเติ้ลสจเฮง เล็ก นายกออด
ตอนนี้สทสับถัง <laughs> สทสังลงไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็จับตาดูนะครับเบอร์29นะครับเมื่อกี้ปากดีครับภาค <laughs> ใช่ครับ
ตัวหลีกของเพชรบุรี ตัวหลีกให้เพื่อนเล่น
ไปที่ไหนใครเขาหลีกมันนะ
โอ้หลีกให้เพื่อนเล่น
<laughs>
มาดูครับสทสั่งครับจากเพชรบุรีครับมาที่ผู้กำกับเติ้ลสรายุทธเมฆมังกรผู้กำกับไอ้ผู้กองต้น เท้าสู่เท้าไหลตามช่องมาที่เล็ก
ตอนมองแล้ว
นี่เป็นสนามหลังเหย้าของม้าเหล็กพลังการหรือสโมสรกาญจนบุรีพาวเวอร์ FC ครับในไทยลีก2หรือเมืองไทยลีก
ครับ
มาตั้งกันใหม่ครับอบจ สตเสงจากลพบุรีทิ้งโค้งไปริมเส้นทางซ้ายไม่ถึงครับ
ตอนนี้มาได้ออสตาการครับแหมมันติดนิดนึงครับบอลมันไม่เชื่องเท้า
จับไม่อยู่ครับภูมิกับโต้งครับ
ครับผม
พลตำรวจเอกทศพร ดร.ทศพร ปทุมยา
เอาตอนนี้ครับแหมนึกว่าจะได้ลูกส้มหล่นนะไม่ได้ครับผม
เอามาที่นายกออส เกาะสำโรงส่งเข้าประกวดอบต.เกาะสำโรงเอียงเข้าซ้ายนายกธนิสจันโสมนายผู้กองต้นบัณฑิตชูธรรมบัณฑิตชูธรรมเลี้ยงหาแล้วก็แรงไปหน่อยครับ
นี่ครับ ผู้รักษาประตูครับเพี้ยงมาไวครับ <laughs> เพี้ยงโดนหลังครับ
ตอนนี้เริ่มกระพริบแล้วนะฮะข้างบน
ใครครับอ๋อเขาถ่ายรูปเขาถ่ายรูป
พระพิรุณเริ่มกระพริบ
เขาถ่ายรูปครับถ่ายโดรนอยู่ครับ
เขาถ่ายตอนเราโดนอยู่2ลูกอ่ะ
เอาครับตอนนี้ไปแล้วสทสังเพชรบุรีหวานเจี๊ยบไม่ทันนะครับหมายเลข29
ทันไหนแล้วมันอยู่คนละฝั่งกันเลย ตอนนี้สทสังครับกำลังหัวเสียครับมาเมืองกาญไม่ได้ยิงครับผมวันนี้
หัวมันแผลบเลย
ครับไปสนามไหนเขาต้องได้ยิงครับไม่น้อยกว่า1ลูกครับ
ลงเป็นยิง
เอาครับเอาให้หลุดมาแล้วหมายเลข 50นายกออสนะครับ
นายกออส ธนสิทธิ์จันโสมจากเกาะสำโรง
ท่านหลอกเมื่อกี้ท่านหลอก
นี่ครับที่มีต้นจามจุรียักษ์ครับไปเที่ยวกันได้ครับที่
ส่งให้กับท่านสจ
สตเสง
ครับผมลพบุรี
วางบอลได้ดีครับลูกนี้
เมื่อกี้
นายกทีพเอาจาก
หลอกอันนี้หลอก
หนองย่านายกทีพพิสิทธิ์ขาวทำทอง
ครับผมตอนนี้ อบจ.การก็บุกขึ้นมาครับหลุดอีกแล้วไปทางริมเส้นฝั่งซ้าย มองเพื่อนครับ กำลังวนมามองเพื่อนคืนหลังมาเปิดได้ไหมให้สั้นๆ
ก็ได้แต่มองเพื่อน
ครับผม เปิด อะไรของ หัวพูดอะไรวะ
ไอ้ยิงไปแล้วโอ้โหชนะ
ยิงก็ไม่ โอ้
โอ้ยปัดด้วยมือเดียวนะฮะไวมากครับผม
ย ผู้รักษาประตูเราบอกว่าขอยากๆกว่านี้ได้ไหม
โอ้โหมึงยังโดนไม่พุนอีกเหรอ
อันนี้พี่ชายกวินใช่ไหมฮะ
เขาชื่อ
ฮะเขาคือ
กระวนกระวาย
แฮ
ขึ้นมาอีกครั้งของออสตาการมา
ครับผมโอ้โหแจ็คเขาเจ็บหลังใช่ไหมเจ็บหลังเจ็บเข่า
เดี๋ยวก็ไปให้ซ้อนวดอย่างเดียว
เจ็บ เอาลูกนี้ครับ
โอ้ยขอโทษขอโพยกันนะครับผมลง50 50นะฮะ
ขอโทษในสนามมาขอโพยออกมาข้างนอกครับมีอยู่2 ใบ
ได้ครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ตำรวจอยู่ในสนามครับขอโพยไม่ได้
อ่ะ เอา
ทั้งผู้กำกับทั้งผู้กองอยู่ใน
อ๋อนี่
ใช่ใช่ใช่
อันนี้มีตำรวจเหรอ
ครับ
โอ้หลอกผมมามอบตัวซะงั้นนะ
เอามาดูฟรีคิกของผู้กองต้นครับหรือจะให้ผู้กำกับเต้นยิงครับ
เอาละครับผม
ครับผม
เอาครับ ขอกำแพงนะฮะ
เอาครับตอนนี้ออกจากการกำแพง10 คนเลยครับ
<laughs> หมดสนาม
18 หลา เอาดูว่า กำแพงเจ้าอยู่หรือไม่หรือพี่กระวนกระวายยังไปเสร็จได้หรือไม่
ยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โหเซฟด้วยสายตา ผู้สามตัว เก็บบอลด้วยครับนี่ขอบคุณครับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับขอขอบคุณเครื่องเสียงดีๆแบบอบต.วังด้งครับนายกนครว่องมณิชากร ซ้ายตั้งเตะขึ้นมาของออสตาการ
ครับผมเอาใจนะ
ไม่ทราบว่าพี่แจ็คธันวาผมลงหรือยังครับ
ลงมาแล้วครับ
ไหนครับ
นะฮะ
เบอร์อะไรครับ
เบอร์55ครับ
ไปเลยครับแจ็คธันวาอย่าแทงเข่าเขานะ 55 55 ไปแล้วครับไปแล้ว
แจ็คธันวานี่
อย่าโดนรองเท้านะเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ
ให้พุ่
โอ้มึงเก็บไว้ที่บ้านเนี่ยถ้างั้นน่ะ
งกับ
สอทอสังยังไงครับแจ็คไง
สอทอไง
มาที่พุ่มกับโต้งพุ่มกับโต้งสับหลอกให้มาพุ่มกับเติ้ล
โอ้ เอา วิ่งไปไหนแจ็ค
เอามาที่สจเสงสจเสงทิ้งไปที่ว่างแล้วก็
ล้ำหน้า
ล้ำหน้า
ทีเมื่อกี้ไม่ยกเลยนะ
โอ้นี่จังเลยนี่ครับแซงครับ
อาจารย์มันคนเดียวนะ
ส่วนผู้ตัดสินก็มาจากกรุงเทพมหานครครับโอ้นี่
โอ้โหมาไกลนะครับ
มาไกลครับไม่ใช่ผู้ตัดสินในจังหวัดกาญจนบุรีครับมาจากกรุงเทพมหานคร
โอ้
มาไกล
เตะทิ้งจุดโป่งมาสตสังเร็ว
สอทอสังยังไงหวานเจี๊ยบ
โอ้ลูกนี้สวย
เอ้า
เอาครับหวานเจี๊ยบ
เลี้ยง เข้าหาดสำราญแล้วสตสัง
แจ็คธันวาส่งให้กับ
ปัน พุ่งกับโต้ง
ปงกับโต้งโอ
ได้ฟาวครับ
ได้ฟรีคิกครับ
เอาได้ฟรีคิกบังคับของ
เอาได้ฟรีคิกครับเรียกฟรีคิกได้นะครับ
เพราะว่า
ออสตาการ
เอามาดิมาใกล้ๆมึงก็พูดดิเมื่อกี้มึงให้กูพูดอ่ะเขามาแล้วเนี่ย
ฮะมาทำไมไปอยู่
ผู้ตัดสินจะให้ใบเหลืองโคศกครับ
ขอเป็นใบม่วงได้ไหม
ได้ครับ
เออ
เอามาดูลูกฟรีคิกของออสตาการครับ
ใบ
พุ่งกับโต้ง จะมีชื่อบนสกอร์บอร์ดหรือไม่ครับโอ้นี่ครับ โอ้โหนี่ผู้สามตัวครับเสียงดังฟังชัดครับนิติกรอบจครับ
ครับผม ไม่ต้องสั่งอะไรมากครับ
ว่าไงครับ
มัน ไม่ยิงออกก็ยิงไม่ข้าม
เอาครับผม
วิ่งมาพุ่งกับตรง
ซัดไปแล้วครับย้อยโอ้โห
โอ้โหลูกนี้ โอ้โหดีนะเนี่ย
ลูกมันชะลอ
ดีนะท่านลองยิงนะเนี่ย
ถ้าคนอื่นน่ะ
ถ้าคนอื่นถ้าเป็นสีหลอดยิงนี่ออกไปไกลเลย
อุ้ย
ต้องขอขอบคุณเจ้าที่
อ่ะปวกเปียกไป
ปฐมพยาบาลด้วยนะครับที่มาดูแลการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
ไม่ไหวฮะธันวา
ก็ยังอยู่ครับ
แทนธันวาครับ
เอาธันวาออกมาเอาพฤศจิกาลงไป
สอบอกเป็นห่วงมาเหอะมาเหอะ
ซออ้อมบอกเป็นห่วงแต่อิ่มไวๆแล้วลุกไม่ไหวแล้วเดินมาเอง
เอาแปะ
ไม่ได้เป็นห่วงหรอกคือคืนนี้ขี้เกียจนวด
ไม่ที่จริงไม่ได้ห่วงแจ็ค
ห่วงใครฮะ
ห่วงรองเท้า ไอ้แค่คู่เป็นหมื่นเลย
เอาแปะมหาชัยลงไปยืดเส้นยืดสายมาครับหมายเลข77
เฮ้ย
คุณแปะบวกเปียกครับ
เดี๋ยว อบจการยืนต่อนะครับเจอกับเบอร์ซุดต่อนะครับ มาที่นายกชีพจากหนองย่า จับไม่อยู่ครับนายกชีพ
ตอนนี้ได้บอลมาข้างหลังอ้าวลูกนี้
สวยครับลูกนี้
มองเพื่อนครับส่งมาฝั่งซ้าย
หมายเลข25ไม่ผ่านครับ
อ้าวโดนตัดออกไป
ติดท่านสจนะครับ ไปแล้วครับผม
ลูกนี้ยังไงครับโกออกมาผู้รักษาตัวมาเฮ้ยยิงลูกนี้เข้าไปแล้
ยังไงครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้
ว
ย
go
Go go
go
โอ้
go
โดยการส่งของท่านสจ
ทำไมเมื่อกี้เล่นกับเวอร์
สจเฮง
เอ้ยถามเขาหน่อย
ฮะ
ทำไมเล่นกับเวอร์ซุสไม่เล่นแบบนี้เมื่อกี้
สจเฮง
เขาเก็บแรงมั้งเก็บแรงไหม
assist ให้กับผู้กองต้น
แจ็คธันวาออกมาปุ๊บโดนเลย
ตอนมันลงไปมันก็โดน
อ่ะเหรอเอาสรุปมึงดีไม่ดีวะเนี่ย
เอาละครับตอนนี้ 1-0 แล้ว
เอาครับโดนอีกแล้วครับโดนนำอีกแล้วครับของออสตาการสตสังยืน โอ้มองดูลูกทีมเลยครับ
ครับผมตอนนี้ไม่มี scoreboard นะครับเราก็เสมอกันอยู่ 0-0 นะครับ
มาอยู่ที่เรากลัวอะไรเรา
ใช่ครับ
เอาครับหมายเลข25ไปทางขวานะครับ
ครับผมก็ เอา
ไอ้หลังเข้า รันสจแห่ง
ระวังด้วยนะครับใบเหลือง500นะครับใบแดง50 บาทสจเสงครับสจเฮงครับโทษที
เฮงอ๋อสจเสงนั่นอยู่ลาดลี
ใช่ใช่
อันนี้ลพบุรี
ใช่
ลพบุรีลพบุรี
คนละ
เอาละครับอัยการ
เอา
ยังไงฮะเข้ามาเข้าไปสังเข้ามาสังเข้ามาโอ้โห
บอล
เหลือจะเชื่อ หัวจะปวด
หัวจะปวด
สังบอกยิงไม่เข้าแต่เดี๋ยวเข้าสิงแม่ง
โอ้ซัดเต็มข้อผู้สามตัวยังไปเสร็จไม่ได้
ลูกนี้ไม่เป็นใจให้สั่งนะฮะ
เอาครับตอนนี้หลุดมา
มา นายกออด ธนสิทธิ์จันโสม จ่ายเบาไปหน่อยครับโอ้โหแฟนคลับของนายกออสมากัน3คันรถบัสไปซ้ายเอียงนายกออส
ไม่คืนหรอกไม่คืน
เอ้ยโอ้โหลูกนี้สวยครับท่านนายกโอ้โหไปแล้วโกเอ้ย
ผู้กองต้นผู้กองต้นให้หรือไม่หรือของขวายิงเองมองหา
สวย เอ้ยรอดอีกแล้ว รอดสองดากเลยฮะโอ้โห
ล้ำหน้าครับล้ำหน้าล้ำหน้าล้ำหน้าไปก่อนครับ
รอดสองดากเลยฮะ
อย่าเล่นโชว์เมียแปะเดี๋ยวมึงโดน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เพราะว่าเรามีไลฟ์สดเลยครับเรามีหลักฐาน ดูได้ครับใน YouTube ของออซาการ
ครับผม
ครับผม
วันนี้ขอขอบคุณครับบริษัทเบอร์ซุปเปอร์บอร์ดครับที่สนับสนุนชุดกีฬาให้กับออซาการ
ครับผม
แล้วก็ไวๆนะครับ และอีกหลายๆท่านนะครับ
ครับผม ต้องขอบคุณด้วยนะครับไวๆนี่อร่อยมากเลยนะครับ
แล้วก็ห้างทองเฉลิมพร 5 นะครับ แล้วก็ ABP นะครับ Import Export นะครับ สยามไดมอนด์ซีดนะครับจำกัด KSY Computer
ครับ
คอกโคไดสนุกเกอร์ขับนะฮะ
ครับผม
เนี่ยจบจากบอลแล้วก็ไปแทงสนุกได้นะฮะ
เป็นผีไพ่นะครับผม
ไทยรุ่งเรืองกาญจนบุรีน้ำดื่มสิงห์นะครับเมล็ดพันธุ์ ATS นะครับเมล็ดพันธุ์ด็อกเตอร์เป็ก โอ้โหยังไงครับสทสั่งอีกแล้ว แล้วก็รถพยาบาลทานตะวันนะครับเครื่องเสียงอบตวังด้ง แล้วก็แฟ้ม สตูดิโอ
สเตอริโอ
ถ่ายทอดสดนะครับ
ครับผม ครับผมตอนนี้นายกได้บอล ตอนนี้นายกได้บอลแล้วก็ส่งให้กับท่านสจเฮงใช่ไหมฮะสจเฮงนะครับไปกูไปลดตำแหน่งเขาซะแล้วสจเฮง
แล้วก็มีนะครับ แพนเทอร่าเลโอไทยแลนด์นะครับแล้วก็บายสายพานเพชร ผู้สนับสนุนนะครับผม
ตอนนี้เราจะเตะ
ถ้วยรางวัล
ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าสนามจะดับไฟ
เดี๋ยวเขาก็ดับแล้วไปแล้วครับ
ลูกนี้ยังไงฮะโอ้โห
บูสาประตูเตะ
เปิดมาครับลูกนี้จะเอาลงได้ไหม
อ้าวลูกนี้เป็นลูก 19 นาฬิกา
เป็นลูกอะไรครับ
ลูกอะไรฮะ
ลูกทุ่มครับ
แห่
โอเค
อ้าวครับ
ผลักลูกด้วยไหล่ลูกนี้
ยังได้เป็นสจเฮง จากลพบุรี
สจเฮงนี่เล่นสี่คิงมาแล้วนะครับ
ภูมิกับเติ้ลนายกออสธนาสิทธิ์จันสมจากเกาะสำโรงเกาะสำโรงไหลใน ภูมิกับเติ้ลสจเฮง ผู้กองต้นชิปแล้วก็
โอ้โหลูกนี้สวย
เป็นไงครับชิปลูกนี้หาให้ไปเลย
หายสุกก้นตะข่าย
ชิป สุดยอดครับ
ซุกเข้าไปในตะข่ายเลยโดนนำไปทั้งหมดกี่ลูกกันเนี่ย
1-0
ไม่ต้องยิงเยอะนะขี้เกียจนับแล้วนะ
นับไม่หวัดไม่ไหวแล้วไม่มีสกอร์ด้วย
ไม่มี scoreboard ด้วย
มีแต่ช้างดาว
โอ้ มุกอะไรของมึงเนี่ย ไอสกอร์นี่คือรองเท้าช้างดาวด้วยใช่ไหมโอ้ย ปวดหลังว่ะ ไม่น่า
ครับอยู่ในช่วงท้ายเกมการแข่งขันครับใน quarter ที่3
มามีเสื้อแดงไหมพี่ผมเปลี่ยนลงเป็นเสื้อแดงได้ปะ
เอาสจวีประธานชมรม VP การลงไปเล่นบ้างครับเปลี่ยนผู้กองต้นครับ
ครับผม
ผู้กองต้นออกครับ
สจ ทวีศักดิ์แสงค้อมเขต 4เขต4อำเภอเมืองกาญจนบุรีครับ
ยิงเมื่อกี้ยิงไป2 ลูกใช่ไหมผู้กอง ลูก 2 ลูกลูกละ500นะฮะ โอเคเดี๋ยวรับอันเลขบัญชีไปเลยครับ
แล้วก็นายกนครกำลังจะลงครับ
ครับผม
ดูว่าจะเปลี่ยนไงนายกนครว่องวณิชากรจากวังด้งเปลี่ยนนายกออสออกมาพักครับ เอาครับมาดูสทสังเอาครับต้องเดินเครื่องครับตอนนี้ถ้าจะไล่เอาลูกแรกมาต้องได้ให้ไวครับ
ครับผม
ตามอยู่0-2ครับ
ตอนนี้สทสังนี่เปลี่ยนไปเป็นหน้าเป้าแล้วนะ
มาที่นายกนครว่องวณิชากรจากวังด้งจ่ายมาให้กับสจวีประธานชมรมของวีพีการ ยังไม่ได้ครับ ยังคึงไม่ได้ของออสตาการ
โอ้โหนี่ขนาดครึ่งบอลขนาดนี้ถ้าครึ่งอย่างอื่นจะขนาดไหน
อะไรครับ
มึงก็ไม่ต้องถาม
ผมขี้สงสัย
เปิดมาให้สทสังยังไงตัดบอลไม่ได้โดยอบจการตัดมาทางนี้ยึกยักยึกยักให้เพื่อนนะฮะ
หมายเลข38ไปแล้วครับทันลากไปแล้ววิ่งไปแล้วครับวิ่งแข่งกับไลน์แมนครับ
ไลแมนเขาวิ่งไปดูบอลเว้ย
อ้าวนึกว่าวิ่งแข่งกัน
บ้าใครที่ไปวิ่งแข่งกับไลแมน
เห็นเขายืนตรงลูก
เปิดยาวมาครับสจเฮงครับขอโทษทีนะครับพูด ล้ำหน้านะครับ
อ๋อเขาวิ่งบอกล้ำ
เปิดมาเล่นไวครับให้แป๊ะโปเปียกแป๊ะโปเปียกมองหาเพื่อนมองหาเพื่อนกระชากขึ้นไปมองมองแล้วก็
มองแล้วก็มองอีกออกไปด้านขวา กับอัยการมอส
ครับ
สทสัง
อัยการนี่
ไปให้มาอบจเก็บมาที่นายกนครนายกนครบอกชี้วิ่งสตสังเร็วสตสัง
สสสามบอกเร็วแล้ว
ไปโอ้นี่ครับเมืองส่งให้วังด้งวังด้งเลี้ยงเข้าจุดนัดพบวังด้งนายกนครนายกนครไหลให้มาแล้วก็เบาเกินไปครับ อยู่ในช่วงท้ายการแข่งขันครับผู้ตัดสินครับ
สทสัง
น่าจะ ไม่ถึง 30 วิแล้วครับผู้ตัดสิน
ได้บอลมา เปิดเข้ามา จัดเข้าไปตรงกลาง
น่าจะเหลือไม่ถึง30 วิแล้วครับผู้ตัดสินครับ
5เดี๋ยวคู่ต่อไปนี่ใครเตะฮะ
อบจการครับเจอกับเบอร์ซุดครับ
ออตาการท่านยังอยู่นะฮะเดี๋ยวเวอร์ซุดลงต่อเลยครับ
ครับผม
เอาครับตัวนี้ไปสจวีสจวีทำไงยกให้มา
โยนไป
ล้ำหน้าครับลูกนี้
ออฟไซด์
ล้ำหน้าอีกแล้วครับ
อยู่ในช่วงน่าจะเป็นท้ายๆเกมการแข่งขันแล้วครับช็อตท้ายๆแล้วผู้ตัดสินมองนกหวีดดูนาฬิกาแล้วก็ยังไม่ดำเนินการต่อไปมาออสตาการสทสังเลี้ยงเข้าเขตเพชรบุรีแล้วก็ล้ำหน้าครับ
ไป โอ้โหหมดเวลาพอดี
โอ้สทสังเลี้ยงเข้าเขตเพชรบุรีล้ำหน้าเลยครับ
กรรมการเป่าจ้า
ครับผมคุณสทสังเป็นไงครับ
ผู้ตัดสินน่าจะให้โอกาสอีกสักหนึ่งช็อตครับ
เปลี่ยนตัวเลย
อ๋อสัปเหร่อเรียกกลับวัดแล้วนะครับผมเลยต้อง
ดูหน่อยเดี๋ยวเมื่อกี้ชนหน้าอกครับดูหน่อย
ดูหน่อยไวๆแม่งจะออกปาก <laughs> มีใครลงไปแทนยังอ่ะ
ระวังระวังด้วยนายกนครโอ้โหนี่ครับหล่อทั้งคู่3คนนี้
อ๋อ ครับผม
หล่อแล้วน้ำใจงามไปสจวีได้ไหมยังไปต่อยังไปต่อสจวี ระวังระวัง นายกนคร
ไอ้ห่าแล้วแม่งไปนั่งซะน่ากลัวนั่งมุมธงนู้นอ่ะ มึงมานั่งกับผู้คนเลยเดี๋ยวเด็กตกใจ
เมื่อกี้โดนหน้าอกดูหน่อยมีพยาบาลไหมฮะยังอยู่ไหมทานตะวัน
มี อ๋อพยาบาลไม่ต้องมาเอาขุนรัตนาวุฒิมาเลยฮะ
มีไหมครับ พยาบาลอยู่ไหมฮะดูหน่อยครับ
สดท้ายๆแล้วครับของผู้ตัดสินครับ
ครับผม ตอนนี้ก็ เปิดยาวขึ้นหน้ามากะหวังว่าจะตีไข่แตกสักหนึ่งใบนะครับไม่ทราบว่าจะทำได้หรือเปล่าแป๊บโป๊กเปียกกระชากขึ้นมาเสียบอลไปทางขวา นะครับผมก็อบจ.กาญก็ส่งคืนหลังมาให้ผู้รักษาประตู
หมายเลข84ตัวนี้ผิวนะจีด
ผิวดิหลายตัวด้วย เอาละครับตอนนี้สจ.เฮงนะครับเป็น playmaker นะครับใน
เอาช็อตท้ายๆของผู้ตัดสินแล้วครับ
อบจ. การ ครับผม
โอ้ยังให้โอกาสอยู่ครับ
นะครับ ให้โอกาสอีกฮะ
ลูกนี้พลาดครับ
อัยการครับอัยการมอสลากไปแล้วไปแล้วก็หลุดนิดเดียวครับผมไม่กันในหัว
โอ้ครับ
และแล้วก็หมดเวลาการแข่งขัน
นี่ครับใน quarter แรกครับอบจ.การก็ยังนำออสาการอยู่2-0ครับ
ครับผม อันนี้
เดี๋ยวครึ่งหลังครับมาดูครึ่งหลังคู่ต่อไปเลยครับอบจ.การเจอกับเวอร์ชุดครับในครึ่งหลังครับ
เรายังเหลือเตะกันอีกกี่เท่าไหร่ครับอาจารย์ อ๋อ เหลืออีก 2แมตช์
ครับผม
เดี๋ยวไอเอ กูให้มึงไปดูไอ้สังเสือกไปนั่ง
見つからないよ君のいたずらなのかな。
ワンタンチャンスは無駄にはできないけど、そうさ、ここからきっとどれだけ時が経ったのだろう。時計を見上げた、大切な宝物みたいね。